สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาวชมรมตกปลาชะโดแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เอาสลิงมาผูกกับหนูนานะครับ เดี๋ยวผูกยังไง เดี๋ยวผูกให้ดูนะครับ วันนี้ใช้สลิง แปดสิบ ปอนด์เลยแหละ เอาเส้นใหญ่งานชะโดนะ สลิงเส้นนี้ ผูกยังไง ผูกยังไง ผูกยังไงนะครับอ่ะผมตัดมาสักฟุตหนึ่งก่อน แต่ก่อนอื่นนะครับ จะโชว์ให้ดูก่อนว่าสายตัวเนี้ย มันดีหรือไม่ดี แปดสิบ ปอนด์ตัวนี้ ความใหญ่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด นะ อ่า เส้นสลิง มันเป็นสลิงสแตนเลส เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง สลิงสแตนเลสแบบนี้รู้สึกจะเป็นสามแกน สามเส้นใหญ่นะ แล้วก็เอาเส้นฝอยๆมาตีเป็น มาตีรวมเป็นเส้นใหญ่ แบบนี้ฝอย ไม่สามารถนับได้ น่าจะประมาณ เกิน ยี่สิบ อ่ะ ช่างมันเถอะ เรื่องสเปคสาย แปดสิบ ปอนด์ Pro Hunter นะ ตัวนี้ ความพิเศษของมันคือ จะบอกว่าไง อ่ะ ทำให้ดูอันนี้เป็นสายเส้นตรงๆเลยนะ ตัดมาปุ๊บวางโชว์แบบนี้เลยนะ วางโชว์แบบนี้นะ อ่า ขมวดปมดึง เป็นแบบนี้นะ ลองม้วน อ่ะ แล้วลองคลาย เป็นแบบนี้นะ ดีไหม สายสลิงธรรมดามันเป็นแบบนี้ไหม เออ ไม่รู้ <laughs> อ่ะ มา วิธีการเข้าหน้าสายนะครับ สายเหยื่อปลอม จะผูกกิ๊บก็ได้ หรือจะไม่ผูกกิ๊บก็ได้ ก็แล้วแต่ เดี๋ยววันนี้มาลองทำสักสองเงื่อนดู เงื่อนแรกคือเงื่อนลาพาร่า เราตัดสลิงมาปุ๊บ ทำเป็นห่วงก่อน ฟึบ แบบนี้ เป็นห่วงแบบนี้นะเสร็จแล้วคล้องไปในห่วงเหยื่อ ฟึบ อ่า แบบนี้นะ แล้วก็เว้นระยะห่างมันนิดนึงแบบนี้ คล้อง แล้วก็สอดเข้าไป ฟึบ แบบนี้ ดึง ฟึบ แล้วก็ วัดระยะมันนิดนึง นะ แล้วก็ทบเลย สองเส้นนี้ทบสายเมน ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทบกับ หนึ่ง สอง สองรอบก็ได้ สามรอบก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วง ห่วงตัวตรงกลางมันนะ อ่า ฟึบ สอด ดึง เงื่อนลาพาร่า ดึง กระชับให้มันตรงๆหน่อยนึง สายสลิง ต้องเข้าใจสายสลิง เอาครีมดึง จัดระเบียบมันนิดนึง ดึง ดึงหัวดึงท้าย ดึงเหยื่อ ปึ๊บ จัดระเบียบมัน นี่แบบนี้ ถ้าเป็นสายเอ็นนะมันจะผูกง่าย ช็อคผูกง่าย ถ้าเป็น ไอ้นี่ปุ๊บผูกยาก เห็นไหม ด้านนอกจะเป็นปลอกไนล่อนสีดำ ปึ๊บ เห็นไหม อยู่แล้ว แค่เนี้ยอยู่เหลือเฟือ ลาพาร่ามันจะให้ตัวได้เห็นไหม เหยื่อมันจะดิ้นได้นะ ถ้าอยากให้สวย ท่อหด ตัดมา สวมเข้าไปฝั่งตรงข้าม ไฟแช็กมา อันนี้เกินตัดออก ชั่ว ชั่ว ครีมใหม่ๆนะพี่น้องเอ้ย อ่ะขาดละ ท่อหดมา สวมเข้าไป ชึบ อยากได้ยาวได้สั้นแค่ไหน จัดไป เดี๋ยว อันนี้ยาวไป ตัดออกไปก่อน สวมเข้าไปใหม่ มันจะยาวเกินไหมเนี่ยคลิปนี้ สวมเข้าไป ชัว ชวบ อ่า แค่นี้ ที่เหลือไฟแช็ก ลน ยาวอีก อ่ะ ลน ลนท่อหด ลน อืม ท่อหดก็ใหญ่ไปหน่อยนึง นี่ แบบนี้ เรียบร้อย ตรงไหม สวยไหม ท่อหดเส้นเล็กๆนะ กำลังแจ๋ว เส้นนี้ใหญ่ไปหน่อยนึง เส้นนี้มันประมาณ ห้ามิลนั่นแหละ ช่างมัน นี่ อันนี้แบบที่หนึ่งนะ เงื่อนลาพาร่า อันที่สอง ตัดก่อน อืม เสียดายครีมอ่ะ อืม แบบที่สอง ไม่ต้องคิดอะไรมาก แบบที่สอง ฟึบ มัดแบบนี้ มัด สองเส้นทบ มัด อัดเลย มัดสักสองที ฟึบ แล้วก็ดึง ชึบ แบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงเส้นเมน ดึงเส้นปลาย ชึบ แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหม อ่า เสร็จแล้ว คล้องกับเหยื่อ ฟึบ แต่เงื่อนตัวไอ้วิไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวย มันจะหยิกตรงปลาย นี้ ฟึบ ดึง ชึบ มา มันก็จะเป็นหูแบบนี้ ดึง อ่า เรียบร้อย มา เรียบร้อย อันนี้อีกหนึ่งวิธีนะ แต่ตรงเนี้ยมันจะงอเห็นไหมอ่า เราไม่เอา ลาพาร่า work สุด แต่ถ้าใครจะไปผูกตาเบ็ด นี่ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ ให้ออกมาก่อน เดี๋ยวจะมัดให้ดู อันนี้ตาเบ็ดจิกนะ งานทะเล โอ้ แน่นเกิน แน่นจัง อ่ะ แกะก่อน จริงๆ คลายตัวนี้ให้ดูก็ได้นะว่ามันหงิกหรือไม่หงิก เออ นี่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 ให้ดูเลย ให้ดูสภาพหลังมันผูกตาเบ็ด นี่ หงิกไหม เออ ดูเอา เวลาเรามัดตาเบ็ด สอดด้านหน้า กลับไปอย่างนี้ ทำเป็นห่วง มือนี้จับ มือนี้ไว้ข้างบน มัดตาเบ็ดกับสลิงด้วยกัน มัดวนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ มัดหลายๆรอบ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ ดึง จับ จับอันนี้จับปลายไว้ อีกฝั่งหนึ่งจับสายเมน ดึง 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 ฟึบ เรียบร้อย ง่ายไหม อ่า ฟึบ เรียบร้อย อันนี้มัดตาเบ็ดเส้น ตัวนี้ก็ตัดทิ้ง ยักไว้หน่อยหนึ่งนะ กันมันคลาย สลิงมันจะดีดตัวได้ ฟึบ อ่า แบบนี้ หรือใครจะเผาไฟ ก็แล้วแต่ แต่ไม่รู้จะเผาทำไม ให้ปลอกมันลอกล่อน อ่า แบบนี้ โอเคไหม แจ่มอ่ะ ตัวเนี้ยนิ่มด้วย เห็นไหม เห็นไหม สลิงธรรมดาหาแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ให้ตัว แต่ตัวนี้ให้ตัว เห็นไหม ขายของซะเลย ที่แอดมินมีขาย สวัสดีครับ